ในระหว่างที่ผมกำลังทดสอบเจ้า CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับว่าน้ำมันหนึ่งขีดเนี่ยจะสามารถขี่ได้อีกกี่กิโลนะครับผมผมก็เจอกับคุณตำรวจนะครับโบกเข้ามาเพื่อที่จะให้จอดแล้วก็ตรวจใบขับขี่นะครับ ผมก็คงต้องจอดรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่สักแป๊บนะครับ
ไปกับขี่ครับ
อะไรนะครับ
ไปกับขี่ครับ
สักครู่นะครับ
อู้ออปชั่นเตรียมเลยเนี่ยเห็นว่านี่
<laughs> แป๊บนึงนะครับ
นี่ออกกล้อง
ถอดถุงมือ
ว่ามันไปน้ำกันว่าได้ไปน้ำกันเดียว
<laughs> มาทดสอบอันนี้เฉยๆครับว่าน้ำมันหนึ่งขีดมันจะขี่ได้กิโล
อ๋อ ได้ได้ได้เท่าไหร่
ตอนนี้ออกมาจากในเมืองได้หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรกว่าแล้วยี่สิบกว่าโลแล้วมันน่าจะเหลืออีกประมาณสองลิตรนะครับ
อืมกี่เท่าไหร่นี่เครื่อง
แป๊บนึงนะครับ เครื่องห้าร้อยครับ
อ่ะไปโอเคเชิญครับ
อ่า ดี แอล ที เด้อ
ขอบคุณครับ
เอ่อโอเค
ไปถึงไหนนี่
ไม่ไม่รู้ว่าจะลองขี่พอมันถึงสองลิตรก็น่าจะขี่เข้าเมืองแล้วกลัวไปไม่ถึง
เออไป
ขอบคุณครับ
กลายเป็นว่าพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปล่อยให้ผ่านไปได้นะครับหลักๆพี่เขาน่าจะดูแค่สองจุดนะครับก็คือกระจกมองข้างแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับว่าพับเข้าหรือเปล่านะครับน่าจะมีแค่นั้นส่วนเรื่องท่อนะครับอันนี้ท่อผมมีมกนะครับเคยถามพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าเรื่องท่อมันเป็นกฎหมายที่อารุ่มอร่วยให้ได้นะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ซีซีสูงๆนะครับอ่ายังไงเสียงมันก็น่าจะเกินมาตรฐานอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องของส่วนลึกไปแต่ว่าถ้าเจอด่านแบบนี้ก็ปล่อยผ่านไปครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมขอบคุณมากครับ